เช้าได้เต็มสิบไปเลย ตอนนี้ก็เหลือแค่สามตัวนะครับบนอากาศตอนนี้จุฬาสองตัวสองห้องอีกตัวหนึ่งนะครับจะหมดแล้วล่ะ อีกสักครู่เราก็จะให้คะแนนภาคพื้นดินนะครับคือคะแนนด้านความสวยงามของความคิดสร้างสรรค์นะครับพี่น้องกรรมการจะเดินดูนะครับจะเดินตรวจแล้วก็จะเอาไม้ทาบเลยนะครับ ได้มาตรฐานไหม ถ้าไม่ได้มาตรฐานก็ ดี คิว disqualify พี่น้อง ตามนั้นเนาะเอาไปแปลนี่แหละให้อธิบายได้ว่าเพราะอะไรอะไรยังไง จุฬาเบอร์หนึ่งนะครับตอนนี้กำลังจะลงนะครับ ดูฝีมือนะครับเซียนท่านหนึ่งเหมือนกัน เอา เอาเอา เอาเอาเอา เบิ่งกันได้เอา เบิ่งกันได้เอาเอา เอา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  เอาอย่าให้หลุดมือนะนะมันดื้อนะนั่น นั่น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  เอาเอาวงกลมหน่อยวงกลมหน่อย เอาพอรับได้ ถือว่ายังอยู่วงกลมอยู่เนาะเอาให้ไป แต่ก็ยังไม่สามารถจับได้นะครับ เอาประกอบเอาโอเค เวลาไว้ตะวันออกตะวันออกเลยนะครับเพราะเราตู่ภาคพื้นดินอีกหนึ่ง
อาจารย์เบอร์เจ็ดครับ จุฬา
จุฬาเบอร์เจ็ดป่ะ
ครับอาจารย์
อ่ะเบอร์เจ็ดมา อ่านั่นแหละเห็นแล้ว จุฬาเบอร์เจ็ดนะครับ
นี่นะครับพี่ธรนะครับ การทำว่าวจุฬาของพี่ธร
เซียนที่กำลังลงนี่คือเซียนทรนะครับ
ว่าว
ทิศทรณ
ว่าวแกเป็นคนทำเองนะครับ
ละหารทรายนะครับไอ้หนุ่มผมยาว รูปหล่อนะครับ
ทำเองลงเองนะครับว่าวจุฬา
ยังโสดด้วยนะครับพี่น้อง รูปหล่อยังโสดด้วย ไอ้หนุ่มผมยาวนะครับ เซียนทรนะครับ ดูนะครับดูเซียนจะเอาว่าวลงยังไงนะครับดูนะครับจุฬาเขานะครับ เบอร์เจ็ดนะครับ จุฬานะครับ เอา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 โอ้ยทำใส่กรรมการได้นี่ เอา